10 เรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับความสุข ถ้าฟังจนจบแล้วชีวิตจะดีขึ้นและดีกว่าคนรอบข้างแน่นอน เมื่อพูดถึงความสุข หลายคนอาจนึกถึงภาพการมีเงินทองมากมาย การประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หรือการได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่หรูหราแพงระยับจนลืมไปว่าจริงๆ แล้วความสุขอาจมาในรูปแบบที่เรียบง่ายกว่านั้น บางคนถึงขั้นตามหาความสุขไปทั่วโลก แต่ยังไม่เคยหยุดถามตัวเองว่าแท้จริงแล้ว เรารู้จักความสุขดีพอหรือยัง ถ้าคุณอยากเข้าใจความสุขในมุมใหม่ๆ และเปิดประตูสู่ชีวิตที่สดใสยิ่งขึ้น ลองอ่าน 10 เรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับความสุขนี้จนจบ แล้วคุณจะค้นพบว่าความสุขนั้นทั้งใกล้ตัวและยั่งยืนกว่าที่คิด 1. ความสุขเป็นทักษะที่ฝึกได้ หลายคนเข้าใจผิดว่าความสุขคือโชคชะตาที่จะมาหาเราหรือไม่มาขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ แต่ความจริงแล้วความสุขเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้เหมือนกับการออกกำลังกายหรือฝึกภาษา ไม่ว่าจะเป็นการฝึกมองโลกในแง่บวกการเรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัวหรือฝึกสมาธิเพื่อจัดการอารมณ์ ทุกอย่างล้วนช่วยเพิ่มพูนทักษะความสุขของเราให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเราฝึกบ่อยๆ เราจะค้นพบว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนเราก็ยังตั้งหลักและกลับมายิ้มได้เร็วขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับเกินเอื้อมแต่เป็นเรื่องของการเลือกมุมมองและนิสัยประจำวันเท่านั้น คนที่มีทักษะความสุขสูงมักจะเป็นคนที่เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาสได้เสมอ 2. คนเรามักประเมินความสุขในอดีตสูงเกินจริง เคยเป็นไหมเวลาเรานั่งนึกถึงช่วงชีวิตสมัยเรียนหรืออดีตที่ผ่านมาเรากลับมองว่าช่วงนั้นมีความสุขกว่า แต่ความจริงคือจิตใจเรามีแนวโน้มที่จะลืมสิ่งที่เป็นลบและจดจำสิ่งดีๆ ไว้ทำให้ดูเหมือนว่าอดีตมันดีมากกว่าปัจจุบันเสมอ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Rosy Retrospectation คือการมองอดีตเป็นสีชมพู เพราะสมองเราคัดเลือกความทรงจำที่สวยงามเอาไว้ สิ่งที่ต้องระวังคือเราอาจกลายเป็นคนโหยหาอดีตจนมองไม่เห็นความสุขในปัจจุบัน ดังนั้นหากคุณอยากมีความสุขมากขึ้นในวันนี้ ต้องหัดตั้งใจมองหาสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัว ไม่ปล่อยให้สมองหลอกว่าทุกอย่างดีแค่ในอดีต